ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ส่งมาจากคุณสาวครับ คุณสาวมาถ่ายทอดประสบการณ์ความน่ากลัวชวนขนหัวลุก เมื่อครั้งที่คุณสาวอาศัยอยู่ที่บ้านปู่กับย่าของคุณสาว ว่ากันว่าเหตุที่บ้านของปู่กับย่ามีวิญญาณของผีตายโหงแอบซ่อนอยู่นั้นเป็นเพราะครอบครัวของปู่กับย่าถูกผู้ไม่หวังดีทำคุณไสยมนต์ดำใส่ หวังให้คนในครอบครัวของปู่กับย่าอยู่อย่างไม่เป็นสุข สมาชิกในครอบครัวก็ต่างได้พบเจอกับเรื่องราวความน่ากลัวของสิ่งที่มองไม่เห็น และสมาชิกบางคนก็จบชีวิตลงอย่างปริศนา สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณสาวนั้นมันทำให้คุณสาวต้องเอ่ยปากชวนแม่หนีออกมาให้พ้นจากบ้านหลังนั้น คุณสาวเล่าว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาจากตั้งแต่สมัยปู่ย่าของเรา มันทำให้เกิดอาถรรพ์ขึ้นกับครอบครัวของเรามาเรื่อยๆ จากรุ่นสู่รุ่น ดังนั้นเราจึงต้องขอเล่าเท้าความไปถึงที่มาที่ไปของเรื่องนี้ก่อน ปู่ของเรามีพี่น้องทั้งหมดห้าคน สมมติชื่อว่าปู่หนึ่ง ปู่สอง ปู่สาม ปู่สี่ และปู่ของเรา ครอบครัวของเราปู่มีแต่พี่น้องผู้ชาย ซึ่งเกือบทุกคนต่างก็ตั้งรกรากสร้างครอบครัวอยู่ในละแวกเดียวกัน เว้นแต่ปู่หนึ่ง ซึ่งเป็นพี่คนโต บ้านที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้จึงรายล้อมไปด้วยญาติพี่น้องเลือดเนื้อเชื้อสายเดียวกันทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าจะเป็นญาติพี่น้องกัน แต่ก็ไม่ค่อยรักสามัคคีกันเท่าไหร่ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ปู่หนึ่งเลือกที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยที่ไม่ส่งข่าวคราวถึงพี่น้องอีกเลย ซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันนี้เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปู่หนึ่งไปอยู่ที่ไหน และญาติพี่น้องฝั่งปู่หนึ่งเป็นใคร ทำอะไรอยู่ที่ไหนกันบ้าง ด้วยเพราะความไม่รักและไม่สามัคคีกันระหว่างพี่น้อง จึงทำให้เกิดเรื่องราวความน่ากลัวที่ครอบครัวของเราต้องเผชิญอยู่ ปู่กับย่าของเราเป็นคนขยันมาก ทำอาชีพสุจริตทุกอย่างที่ได้เงิน ทั้งทำนา เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา ปลูกผัก และเปิดร้านขายของชำ จนสามารถซื้อที่ซื้อทางเพิ่มขึ้นได้ และสามารถส่งลูกเรียนในตัวอำเภอได้ ปู่กับย่าของเรามีลูกทั้งหมดสี่คน คือลุงโก ลุงจันทร์ พ่อของเรา และอาพร บรรดาพี่น้องของปู่เห็นว่าปู่กับย่าทำนั่นทำนี่และประสบความสำเร็จจึงทำตาม ทั้งเลี้ยงหมู เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ ปลูกผัก และเปิดร้านขายของชำ ซึ่งก็เปิดไม่ไกลกันนัก แต่ก็ไม่มีใครประสบความสำเร็จและร่ำรวยเท่าปู่กับย่า ด้วยความที่ปู่กับย่าได้ดิบได้ดีจนเรียกได้ว่าเกินหน้าเกินตาพี่น้องคนอื่นๆ จึงทำให้มีคนเกิดความอิจฉาริษยาถึงขั้นที่มาทำคุณไสยมนต์ดำใส่ เดิมทีสมาชิกในบ้านของเราไม่รู้ตัวเลย จนกระทั่งฐานะทางครอบครัวของเราเริ่มที่จะแย่ลง กิจการต่างๆเริ่มมีปัญหา จนท้ายที่สุดแล้วปู่ของเราได้ตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองลงโดยการผูกคอตายในห้องนอน ตอนที่ปู่ตายนั้นเรายังอยู่ในท้องแม่ของเราอยู่เลย ตอนที่สัปเหร่อมาทำพิธีนำร่างของปู่ลงมาจากขื่อนั้น สัปเหร่อได้บอกกับย่าของเราว่า มีคนทำของใส่บ้านของเรา เดิมทีย่าของเราไม่เชื่อเพราะย่าเป็นคนไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้ แต่พอมันเริ่มมีเรื่องแปลกๆและเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นหลายต่อหลายครั้งจึงทำให้ย่าเริ่มเชื่อ แม่เล่าให้เราฟังว่า ก่อนที่ครอบครัวของเราจะเกิดภาวะวิกฤต ที่บ้านก็เริ่มมีอะไรแปลกๆให้คนในบ้านได้พบเจอ ตอนนั้นพ่อของเราเป็นลูกคนแรกที่มีครอบครัว พ่อจึงพาแม่ไปอยู่ที่บ้านปู่กับย่าด้วย ส่วนพี่น้องคนอื่นๆของพ่อก็ยังอยู่กับปู่ย่า คนแรกที่ได้เจอกับเรื่องราวแปลกๆคืออภร มีอยู่คืนหนึ่ง ช่วงที่ทุกคนเข้านอนกันหมดแล้ว จู่ๆแม่ก็ได้ยินเสียงของอภรร้องกรี๊ดขึ้นมาดังลั่นบ้าน ทุกคนต่างเปิดประตูห้องนอนออกมาดู ปู่กับย่ารีบวิ่งไปที่ห้องนอนของอภร แล้วทุกๆคนก็วิ่งตามปู่กับย่าไป เมื่อเปิดประตูห้องนอนของอภรออกก็เห็นว่าอภรกำลังนั่งร้องไห้ตัวสั่นเทาอยู่ที่มุมห้อง กว่าอภรจะได้สติหยุดร้องไห้แล้วเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้คนอื่นๆฟังได้ก็นานร่วมชั่วโมง อภรเล่าว่า ขณะที่อภรกำลังนั่งอ่านนิยายอยู่บนโต๊ะหนังสือนั้น อภรรู้สึกเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างเคลื่อนผ่านหน้าต่างไป ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีอภรก็ไม่ได้สนใจ เพราะเคยมีนกกลางคืนหรือไม่ก็ค้างคาวบินผ่าน แต่ครั้งนี้ต่างจากทุกครั้ง เพราะเป็นลักษณะของการผ่านไปและก็ผ่านมาหลายต่อหลายรอบ อภรจึงตั้งใจมองไปที่หน้าต่าง ผ้าม่านสีขาวเปิดปิดเป็นจังหวะตามแรงลมของพัดลมที่พัดส่ายไปส่ายมา มีบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนที่ไปมาอยู่หลังผ้าม่าน ลักษณะเหมือนคน แต่ห้องนอนของทุกคนอยู่ที่ชั้นสอง ฉะนั้นมันจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเป็นคนเดินผ่านไปผ่านมา อภรจึงลุกจากเก้าอี้ไปเปิดผ้าม่านที่หน้าต่างออกดู อภรเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนประจันหน้ากับอภรอยู่ที่ด้านนอกหน้าต่าง ผู้หญิงคนนั้นผมยาวยุ่งเหยิง ใบหน้าดำคล้ำ ดวงตาสีแดง ด้วยความตกใจแบบสุดขีด อภรจึงกรีดร้องขึ้นอย่างสุดเสียง ในจังหวะนั้น ขาของอภรก็หมดแรงไปซะดื้อๆ ทำให้อภรต้องคลานหนีมาหลบอยู่ที่มุมห้อง ซึ่งก็เป็นสภาพที่ทุกคนเข้าไปเจอ หลังจากนั้นมาก็เริ่มมีคนเห็นนั่นเห็นนี่แปลกๆอยู่เสมอ ไม่ใช่แค่คนในครอบครัวเท่านั้น แม้แต่คนอื่นก็ยังได้พบเจออะไรแปลกๆที่บ้านปู่กับย่าของเราอีกด้วย น้าแป้ง น้องสาวของแม่รู้ว่าแม่กำลังตั้งท้องจึงเดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาเยี่ยมแม่ แต่น้าแป้งก็อยู่ที่บ้านปู่กับย่าของเราได้เพียงแค่หนึ่งคืนเท่านั้น แม่เล่าให้ฟังว่า ตอนที่น้าแป้งมาเยี่ยมครั้งนั้น น้าแป้งเดินทางมาถึงที่บ้านของเราช่วงเวลาเกือบสองทุ่ม โดยที่น้าแป้งนั่งรถรับจ้างเข้ามาที่บ้าน พอมาถึงที่หน้าบ้านน้าแป้งสังเกตเห็นว่าบนหลังคาบ้านปู่กับย่าของเรามีแสงสีเขียวลอยวนไปเวียนมา ซึ่งคนขับรถรับจ้างเองก็เห็น คนขับรถรับจ้างบอกกับน้าแป้งว่า บ้านนี้เลี้ยงผีตายโหงหรือเปล่า ทำไมมีวิญญาณผีตายโหงวนเวียนอยู่ น้าแป้งเองก็ตกใจที่ได้ยินคนขับรถรับจ้างพูดแบบนั้น และเมื่อน้าแป้งจ่ายเงินเสร็จ คนขับรถรับจ้างก็รีบขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว น้าแป้งยืนขนลุกซู่มองแสงสีเขียวนั้นอยู่ที่หน้าบ้าน พอตั้งสติได้น้าแป้งก็รีบวิ่งเข้าไปในบ้านตะโกนร้องเรียกแม่ของเรา ก่อนที่น้าแป้งจะเดินเข้าไปในตัวบ้านน้าแป้งรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครเดินผ่านด้านหลังน้าแป้งไป น้าแป้งจึงหันหลังกลับไปมอง น้าแป้งเห็นผู้หญิงผมยาวกระเซาะกระเซิงคนหนึ่งกำลังเดินไปทางหน้าบ้าน แต่สักพักหนึ่งร่างของผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆเลือนรางและหายไป คืนนั้นน้าแป้งนอนกับแม่ ส่วนพ่อลงมากางมุ้งนอนข้างล่าง น้าแป้งจึงเล่าเรื่องที่น้าแป้งเจอให้แม่ฟัง ทำให้แม่เล่าเรื่องที่อภรเจอให้น้าแป้งฟังเช่นกัน คืนนั้นแม่กับน้าแป้งนอนสะดุ้งทั้งคืนเพราะมีเสียงเคาะที่ผนังห้องดังเป็นระยะระยะ พอเช้ามาน้าแป้งก็รีบเดินทางกลับ เพราะเหตุการณ์ที่น้าแป้งได้พบเจอทำให้น้าแป้งไม่กล้าที่จะอยู่ต่อ แม่ของเราเองก็มักจะฝันแปลกๆแม่มักจะฝันว่ามีผู้หญิงผมยาวกระเซาะกระเซิงแต่งตัวซ่อมซอ เดินอยู่รอบๆตัวบ้าน แต่ในความฝันของแม่แม่ไม่เคยเห็นหน้าของผู้หญิงคนนั้นเลย และที่สำคัญ ทุกๆวันโกนและวันพระ คนในบ้านมักจะได้กลิ่นเหม็นเน่า เหม็นสาบคละคลุ้งไปทั่วทั้งบ้าน บางครั้งก็มีเสียงหัวเราะ เสียงร้องไห้ ไม่ก็เสียงร้องโหยหวนกลางดึก และหมาในละแวกนั้นก็จะมาวิ่งเห่าหอนที่หน้าบ้านเป็นประจำ กิจการต่างๆของปู่กับย่าเริ่มย่ำแย่ ตอนขายหมูก็ถูกคนรับซื้อโกง ต่อมาไม่นานก็เกิดไฟไหม้โรงเรือนเลี้ยงไก่ ทำนาก็ขาดทุน ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูจะมีอุปสรรคไปเสียทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ร้านขายของชำก็ต้องเลิกกิจการไป เพราะลูกค้าน้อยลง มีแต่ลูกค้าเงินเชื่อ จนปู่กับย่าไม่มีเงินทุนมาซื้อของเข้าร้าน ที่นาที่เคยมีมากมายก็ต้องขายไป เหลือไว้เฉพาะแค่ทำกินเท่านั้น ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาแค่ครึ่งปี จนในที่สุดก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้น เมื่อวันหนึ่ง ปู่ตัดสินใจแขวนคอตายในห้องนอน ตอนนั้นทุกคนในบ้านไม่มีใครทำใจได้เลย โดยเฉพาะย่าของเรา ย่าไม่ยอมให้ใครเอาเชือกที่ปู่ใช้แขวนคอตายลงจากขื่อเลย ย่าบอกแต่ว่าอยากให้ปู่อยู่กับย่าไปจนกว่าย่าจะตาย หลังจากที่ปู่ตายไปได้ไม่นาน แม่ก็คลอดเรา พอแม่ออกจากโรงพยาบาลก็พาเรากลับบ้าน เราร้องไม่หยุดตั้งแต่แม่เหยียบย่างเข้าไปในบ้าน จนสุดท้ายแล้วแม่ต้องพาเรากลับไปอยู่ที่บ้านของตากับยาย ตอนนั้นแม่เชื่อว่าเป็นเพราะสิ่งไม่ดีสิ่งลี้ลับภายในบ้านจึงทำให้เราร้องไห้ไม่หยุด แต่ไม่นานนักแม่ก็ต้องพาเรากลับมาอยู่ที่บ้านย่าเหมือนเดิม เพราะทนพ่อกับย่ารบเร้าไม่ไหว หลังจากที่ปู่ของเราตายไปได้ปีกว่าๆลุงจันก็มาตายตามปู่ของเราไป ด้วยสาเหตุเดียวกันกับปู่ คือผูกคอตาย ลุงจันผูกคอตายที่สวนมะม่วงหลังบ้าน พ่อของเราเป็นคนเห็นศพเป็นคนแรก ไม่มีใครรู้เลยว่าทำไมลุงจันถึงตัดสินใจจบชีวิตของตัวเอง พูดถึงเรื่องของลุงจัน หลังจากที่ลุงจันตายไป คนแถวนั้นก็ต่างพากันล่ำลือถึงความเฮี้ยนของผีลุงจันจนไม่มีใครมากล้าเหมาสวนมะม่วงของย่าเลย ว่ากันว่าใครที่เข้ามาในสวนมะม่วงแห่งนี้เป็นต้องเจอลุงจันมาหลอกหลอนทุกราย เรื่องที่เห็นจะดังที่สุดก็จะเป็นเรื่องของพี่อีทและสมัครพรรคพวก พี่อีทเป็นเด็กวัยรุ่นในหมู่บ้าน มีนิสัยค่อนข้างเกเร ชอบลักเล็กขโมยน้อย โดยปกติแล้วในช่วงที่มะม่วงให้ผลผลิต ชาวบ้านมักจะพากันไปนอนเฝ้าสวนมะม่วงของตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้มะม่วงถูกขโมย แต่สวนมะม่วงของครอบครัวเราอยู่หลังบ้านจึงไม่มีใครไปนอนเฝ้า ประกอบกับรู้ดีว่า ลุงจันทร์ไปผูกคอตายใต้ต้นมะม่วงที่สวนหลังบ้าน ดังนั้นจึงไม่มีใครอยากเข้าไปในสวนมะม่วงหลังจากเวลาพระอาทิตย์ตกดินเพราะกลัวว่าจะเจอผีลุงจันทร์ คืนหนึ่ง พี่อีทและผองเพื่อนเข้ามาขโมยมะม่วงในสวนหลังบ้านย่าแล้วก็เจอผีลุงจันทร์ จึงพากันวิ่งหนีจนป่าราบ พี่อีทนอนซมจับไข้หัวโกรนอยู่เกือบเดือน คำบอกเล่าจากปากเพื่อนคนหนึ่งของพี่อีทบอกว่า ตอนที่เดินเข้าไปในสวนก็พากันเห็นแล้วว่ามีคนอยู่ในสวน เพื่อนๆพยายามเตือนพี่อีทแล้วว่าให้ยกเลิกแผนการ แล้วกลับออกไปก่อน เพราะเผื่อว่าเจ้าของสวนมีปืนเดี๋ยวจะพากันได้รับอันตราย แต่พี่อีทนั้นไม่ยอมฟัง พี่อีทยืนยันจะซ่อนตัวเองจนกว่าคนนั้นจะออกไปจากสวนและค่อยลงมือเก็บมะม่วง ไม่นานนักชายคนนั้นก็เดินหายไปในความมืด พี่อีทและลูกน้องก็รีบพากันเอากระสอบออกมาช่วยกันเก็บมะม่วง ลูกน้องของพี่อีทคนที่เล่าให้เราฟังบอกว่า ในขณะที่กำลังจะกระโดดลงจากกิ่งของต้นมะม่วงนั้น สายตาก็ไปสะดุดกับร่างของชายคนหนึ่งกำลังเดินมาที่สวนมะม่วง ในมือของชายคนนั้นถือเก้าอี้พลาสติกมาด้วยตัวหนึ่ง ตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกใจไม่ดีเพราะฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าที่สวนมะม่วงแห่งนี้มีคนผูกคอตาย แล้วชายคนนั้นก็ทำอะไรบางอย่างอยู่ที่ต้นมะม่วงต้นหนึ่ง จากนั้นก็ทิ้งตัวลงมา ร่างของชายคนนั้นห้อยต่องแต่งอยู่กับกิ่งมะม่วง ร่างนั้นค่อยๆหมุนมาทางด้านหลังสวนจนเห็นหน้าชัดเจนว่าเป็นลุงจันทร์ ในใจก็อยากร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่อีกใจหนึ่งก็กลัวจะถูกตำรวจจับข้อหาลักขโมย จึงได้แต่นั่งร้องไห้เงียบๆอยู่บนกิ่งมะม่วง จู่ๆก็รู้สึกเหมือนกับว่ากิ่งมะม่วงที่ตัวเองกำลังนั่งอยู่นั้นมันขยับ เหมือนกับว่ามีคนกำลังปีนขึ้นมานั่งบนกิ่งเดียวกัน พอหันไปมองก็เห็นว่าเป็นลุงจันทร์กำลังปีนกิ่งมะม่วงขึ้นมาหา หน้าตาของลุงจันทร์อืดบวม ดวงตาโปนแทบจะหลุดออกมานอกเบ้า ทำให้เขาตัดสินใจกระโดดลงมาจากกิ่งมะม่วง ซึ่งสูงจากพื้นดินประมาณเกือบสี่เมตร ทันทีที่ลงมาจากต้นมะม่วงได้เขาจึงวิ่งหนีออกไปจากสวนทันทีโดยที่ไม่ได้สนใจว่าเพื่อนๆที่มาด้วยกันจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร พ่อหนีกลับมาจนถึงบ้านถึงได้รู้ว่าตัวเองนั้นเจ็บเท้าและเท้าบวมเปล่งจนต้องไปหาหมอ ซึ่งหมอบอกว่ากระดูกข้อเท้าหัก อันที่จริงแล้วลูกน้องของพี่อีทไม่น่าจะเดินได้ด้วยซ้ำ แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าพี่อีทเจออะไร ถึงขนาดที่ทำให้พี่อีทเปลี่ยนไปเป็นคนละคน จากนักเลงหัวไม้กลายมาเป็นเด็กก้นกุฏิตามหลวงพ่อที่วัดไม่ได้ห่าง หลังจากที่ลุงจันทร์ตายได้ประมาณเกือบสามปีลุงโกก็มาตายตามไปอีก แน่นอนว่าสาเหตุการตายคือการผูกคอตาย ซึ่งมีคนไปพบศพของลุงโกที่โรงเรือนเลี้ยงหมูเก่าของย่า เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเรา ทำให้ทุกคนเริ่มฉุกคิดถึงเรื่องราวของคุณไสยมนต์ดำที่มีคนเคยท้วงติงเมื่อครั้งอดีต ย่าเริ่มเข้าวัดหาที่พึ่งทางใจ หลวงพ่อที่วัดท่านเมตตาครอบครัวของเรามาก ท่านมาช่วยสวดปัดเป่าพรมน้ำมนต์ให้รอบบริเวณบ้าน ซึ่งก็พอช่วยบรรเทาได้บ้าง พอหลังจากที่หลวงพ่อท่านมาช่วยใหม่ๆแม่ของเราก็ไม่ฝันร้าย อาภรณ์ซึ่งก็มักจะเจออะไรแปลกๆก็ไม่เคยได้เจอแบบเป็นตัวเป็นตนแล้ว มีแค่เพียงกลิ่นเหม็นเน่ากลิ่นหอมฉุนเสียงร้องไห้เสียงหัวเราะที่ยังพอสัมผัสได้บ้าง หลวงพ่อท่านแนะนำให้บ้านเรารักษาศีลห้าและหมั่นสวดมนต์ไหว้พระให้บารมีของท่านช่วยคุ้มครอง หลวงพ่อท่านช่วยแก้ไขหรือเรียกว่าถอนของให้ไม่ได้ เพราะท่านไม่ได้ศึกษาเรื่องราวเหล่านี้ ทุกคนในบ้านจึงพยายามทำตามที่หลวงพ่อท่านแนะนำ ตอนนี้ที่บ้านเหลือผู้ชายเพียงคนเดียว นั่นก็คือพ่อของเรา ย่ากลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นกับพ่อเหมือนกับที่เกิดขึ้นกับคนอื่นๆจึงขอให้พ่อบวช พ่อของเรายังไม่เคยบวชทดแทนคุณปู่กับย่า จึงไม่ลังเลที่จะทำตามที่ย่าบอก พอพ่อไปบวชที่บ้านก็เหลือกันแต่ผู้หญิง แต่ตอนนั้นทุกคนก็ต่างปฏิบัติตามคำแนะนำของหลวงพ่อ จึงทำให้เราพออยู่กันได้ ดังนั้นอาชีพของที่บ้านคือทำนาเพียงอย่างเดียว พอได้อยู่ได้กินพอได้ใช้จ่าย ไม่ได้เหลือเก็บและไม่ได้มีใช้ฟุ่มเฟือย เหมือนพอประคองตัวอยู่ได้ ต่อมาพอเราโตขึ้นพอที่จะรู้เรื่อง เราก็เริ่มที่จะสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวที่แอบซ่อนอยู่ในบ้านของเรา ครั้งแรกเลยที่เราเจอผีในบ้านของตัวเอง เป็นเหตุการณ์ที่เราไม่เคยลืม วันนั้นเราน่าจะเรียนอยู่ประมาณชั้นประถมต้น ไม่ก็ปสองปสาม เรานั่งเล่นอะไรสักอย่างอยู่ในบ้านคนเดียว ย่าอาภรณ์และแม่ของเรากำลังเตรียมข้าวของเพราะนิมนต์พระมาฉันเพลที่บ้าน จู่ๆเราก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินทะลุกำแพงออกมา แล้วก็นั่งยองๆอยู่ต่อหน้าเรา เราร้องตะโกนลั่นบ้าน ผีหลอกผีหลอก ทำให้ทุกคนต่างวิ่งมาหาเราทันที นั่นเป็นประสบการณ์การเห็นผีแบบเป็นตัวเป็นตนชัดเจนเต็มสองตาครั้งแรกในชีวิต หลังจากวันนั้นแม่ของเราก็เริ่มพาเราสวดมนต์ก่อนนอน ซึ่งปกติเราจะนอนเลย ถึงแม้ว่าแม่จะนั่งสวดมนต์อยู่แต่เราก็ไม่ได้สนใจที่จะสวดมนต์กับแม่เลย แต่จะบอกว่าแค่ครั้งนั้นครั้งเดียว เพราะในระหว่างที่เรากำลังหลับตาสวดมนต์นั่งสมาธิกับแม่ของเรานั้น เรารู้สึกเหมือนกับมีมือเย็นๆมาลูบที่ขาของเรา เราจึงลืมตาขึ้นมอง เราเห็นมือปริศนามาลูบที่ขาของเรา มือสีดำค้ำแห้งกร้าน ซึ่งไม่ใช่มือแม่ของเราแน่ๆเราจึงร้องกรีดขึ้นเสียงดังลั่นจนแม่นั้นตกใจ แล้วบอกแม่ว่าผีมาลูบขาของเรา แต่ที่เราตกใจมากกว่าที่มือปริศนานั้นมาลูบขาเราก็คือ คำตอบของแม่ที่บอกกับเราว่า ก็ไม่ต้องไปสนใจ เราจึงได้รู้ความลับของแม่ว่า อันที่จริงแล้วตอนที่แม่สวดมนต์แผ่เมตตานั่งสมาธิ แม่ก็เจออะไรแปลกๆอยู่เป็นประจำ จนวันหนึ่งแม่เลิกกลัว และเกิดความรู้สึกเคยชิน แน่นอนว่าเราทำอย่างที่แม่บอกไม่ได้ หลังจากนั้นมาเราก็ไม่เคยสวดมนต์ก่อนนอนกับแม่อีกเลย พอแม่สวดมนต์ก่อนนอนเราจะนอนคุมโปงหันหลังให้แม่ เพราะเรากลัวว่าเราจะเจออะไรที่มันน่ากลัว และเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าน่ากลัวที่สุดจนเราไม่อยากอยู่ที่บ้านหลังนี้อีกแล้ว มีอยู่วันหนึ่งเรานอนไม่หลับ เราเองก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร เรานอนพลิกตัวไปมา จนเรารู้สึกว่าเราเห็นอะไรบางอย่างนั่งอยู่ที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง ซึ่งเราคิดว่าเป็นแม่ จึงจะถามว่าแม่นอนไม่หลับหรอ แต่ตอนที่เรากำลังจะถามเรารู้สึกว่ามีคนนอนอยู่ข้างๆเรา พอหันไปมองก็เห็นเป็นแม่ของเรานอนอยู่ แต่ตอนนั้นหัวใจของเราเริ่มเต้นแรงแบบจับจังหวะไม่ได้ ในหัวคิดว่าถ้าแม่นอนอยู่ตรงนี้ แล้วใครนั่งอยู่ที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง ในเมื่อห้องนี้มีแค่เรากับแม่สองคน เรารู้สึกว่ามือเท้าเราเย็นไปหมด ใจหนึ่งก็กลัว อีกใจหนึ่งก็อยากรู้ เราก็ตัดสินใจแอบมองไปที่โต๊ะเครื่องแป้ง ในใจตอนนั้นภาวนาให้ที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งไม่มีใคร จะได้สบายใจว่าที่เราเห็นเมื่อกี้เป็นเพราะว่าเราตาฝาด แต่มันกลับไม่เป็นอย่างที่เราคิด เรายังคงเห็นคนนั่งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งเหมือนเดิม ผู้หญิงคนเดิมที่เราเคยเห็นว่าเดินทะลุกำแพงมานั่งยองๆจ้องหน้าเรา คนที่ผมเผ้ากระเซาะกระเซิง เธอกำลังใช้มือสางผมอย่างช้าๆเราจำมือนั้นได้ดี มือสีดำคล้ำแห้งกร้าน เราไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร และกลัวว่าเธอจะรู้ว่าเราเห็น เราจึงกลั้นหายใจ ค่อยๆขยับตัวไปชิดแม่และก็นอนคลุมโปง แต่เหมือนว่าการกระทำของเราจะอยู่ในสายตาของเธอตลอด เราได้ยินเสียงเก้าอี้ของโต๊ะเครื่องแป้งเลื่อนดังคลื่นหนึ่งครั้ง ตามมาด้วยเสียงฝีเท้าของคนเดิน เสียงนั้นก็ดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนว่าเข้ามาใกล้เรามากขึ้น เราใช้มือของเรากำเสื้อแม่ไว้แน่น หัวใจเต้นแรงและเร็ว เหงื่อเริ่มออก ซึ่งเรานอนอยู่กับความรู้สึกหวาดกลัวแบบนั้นตลอดทั้งคืน ตลอดระยะเวลาที่เราอยู่บ้านของย่า มันจะมีเหตุการณ์แปลกๆ และเรื่องราวที่น่ากลัวเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ซึ่งเราเคยชวนแม่ไปอยู่ที่อื่น แต่แม่ไม่ไป เรารู้ว่าแม่ยังคงเป็นห่วงพ่ออยู่ จนกระทั่งพ่อป่วยและตายจากเราไป แม่จึงพาเรากลับมาอยู่ที่บ้านตากับยาย เราจึงได้ออกมาจากบ้านหลังนั้น เราไม่รู้ว่าเรื่องที่มีคนทำคุณไสยมนต์ดำใส่ครอบครัวของเรานั้นเป็นความจริงหรือไม่ และใครเป็นคนทำ แต่ที่เรารู้แน่ๆ คือผีมีอยู่จริง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้